งอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ผมเพาะไว้ ยี่สิบสอง ถุงนะครับ นะผ่านไป ยี่สิบสอง วันนะครับ งอกได้ดีเลยนะครับเนี่ยความสูงก็ประมาณ หกถึงแปด เซนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพานะครับมาติดตามผล การเพาะนะครับเมล็ดอินทผลัมนะครับเป็นพันธุ์บาฮีกินสดนะครับที่ผมเพาะไปแล้วประมาณ ยี่สิบสอง วันนะครับ ก็คืออัตรางอกนะครับก็ถือว่าดีมากนะครับ งอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ นะครับเนี่ยก็คืองอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ผมเพาะไว้ ยี่สิบสอง ถุงนะครับ นะผ่านไป ยี่สิบสอง วันนะครับ งอกได้ดีเลยนะครับเนี่ยความสูงก็ประมาณ หกถึงแปด เซนนะครับเนี่ยดูมือผมนะครับเนี่ยอันนี้คือใบนะครับ ก็ถือว่า งอกได้ดีมากนะครับนะ ก็คือเป็นเมล็ดสดนะครับ ไม่ใช่เมล็ดแห้งนะครับ นี่ งอกได้ดีพอสมควรเลยนะครับ นะ ก็ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์กินสดพันธุ์บาฮีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองหาซื้อ เป็นพันธุ์โคเนซี่นะครับ มาลองเพาะดูนะครับ พันธุ์โคเนซี่ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่นะครับ เขาบอกว่ากินสดก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ลูกจะออกสีม่วงๆนะครับ ออกม่วงม่วงดำประมาณนี้นะครับนะ นะส่วน นะครับ อันนี้คือเมล็ดนะครับสละอินโดนะครับ ที่ผมซื้อผลมาทานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพาะดูว่าจะงอกไหมนะครับนะในคลิปต่อไปนะครับ และก็ที่อยู่ข้างๆกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอะโวคาโดนะครับ ที่ผมเพาะไว้หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนกว่ากับสองเดือนนะครับ ก็ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีนะครับนะอีกประมาณสองเดือนเดี๋ยวผมจะนะนำ กิ่งพันธุ์ดีมาเสียบนะครับ ที่สวนผมนะที่ผมปลูกไว้นะครับเนี่ย นะครับอะโวคาโดนะครับนะ นี่ก็เหมือนกันนะครับอะโวคาโดนะครับ ที่เพาะไว้ ก็เพาะไว้ประมาณเกือบยี่สิบกว่านะครับยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่าต้นนะครับเนี่ยนะ อันนี้เจริญเติบโตได้ดีเลยนะครับ สูงมากต้นนะครับ ก็ประมาณสักสี่สิบนะครับสี่สิบเซนได้เลยนะครับอะโวคาโดเกือบสองเดือนนะครับ นะครับ นะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนะครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม